นั่นผู้ใดล่ะมาขุดอ้ายว่ามาขุดให้เพิ่น
เลาแหล้วมาขุดเอง <chuckles> แม่บ้านแม่บ้าน
อ๋อเอื้อยเพิ่นมาขุดเองขายเองโอ้
แม่บ้านมาเอาเองเลย
บ่ เงินก็เราเอาเองแม่นบ่
แม่น <chuckles>
<laughs> สวัสดีครับผมลุงสอนคนนอนนาพาเลาะครับ ขอทักทายพี่น้องและ เอฟ ซี ตลอดจนทุกท่านทุกคนเด้อครับที่มารับชมคลิปนี้อยู่ ขอให้อยู่ดีมีแห้ง สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยกันทุกคนครับ มื้อนี้ผมลุงสอนสิพามาเบิง อ่าข่าแดงใหญ่เด้อครับเด้อ พิกัดก็อยู่บ้านนาจาร ตำบลนาเยียอำเภอนาเยีย จังหวัดอุบลราชธานีเฮาครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวผมจะพาไปพบกับเจ้าของสวนเพิ่นก่อนครับ เจ้าของสวนข่าใหญ่เพิ่น สวัสดีครับอ้าย
สวัสดีครับ
อ่าแนะนำตัวจักหน่อยนะครับชื่อหยังนอ้ครับ
โอ ผมบ่ นายณรงค์ครับ พ่อดวน นาจารย์ครับ
อ๋อมานาจารย์เท่าแล้วครับเนาะ
ครับ
พิกัดตรงนี้กับบ้านนาจารย์
แม่น
ตำบลนาเยีย อำเภอนาเยียจังหวัดอุบลราชธานีเฮาครับ
ครับ
อ่าข้างในนี่ครับปลูกหยังแหน่ครับอ้ายนี่ผมมาคือเห็นคามีแต่ต้นใหญ่ๆงามๆเลยครับ
โอ้ ข่าแดงใหญ่ ทั้งบักพร้าว ทั้งแก้วมังกรนู่นล่ะหลายอย่าง
โอ้หลายอย่างเนาะครับ
ครับ
อ้ายเพิ่นปลูกหลายอย่างแห้ง ข่าแดงใหญ่ก็มีบักพร้าวน้ำหอม หลักๆนี่อยู่นี่คือจะแม่นข่าใหญ่เนาะครับอ้ายเนาะ
แม่น
ข่าใหญ่นี่หลายหลายกว่าหมู่เลยเนี่ยมาเนาะครับเนาะโอ้เป็นตอนซ่อนครับ
ครับ กำลังตัดหญ้า หญ้ารก
โอ้
กำลังสิทำความสะอาด
ปลูกจักปีครับอ้ายคืออันกอใหญ่
โอ้ปลูกหว่างบ่
คือกอใหญ่คืองามแท้
บ่ทันพอปีเดะนี่
อืม
บ่ทันพอปีอยู่
ข่าบ่ทันพอปีเด้อพี่น้องเอ้ย คือมีแต่กอใหญ่ๆแต่ครับเอาหยังใส่ครับ
บัก พร้าวก็
คืองามแท้
โอ้ บ่ทันได้ใส่หยังเดะ นี่บักพร้าวก็บ่ทันได้ใส่หยังอยู่นี่กำลัง
โอ้ บักพร้าวน้ำหอมก็มีบ้านนี้
เป็นหน่วย
บ่ได้เบิ่งแต่ข่าใหญ่เด้อพี่น้องเด้อบักพร้าวน้ำหอมเพิ่นก็มีเด้อ ของอันอ้ายณรงค์เพิ่นครับ
หลายอย่าง
อัน ครับแม่นพันธุ์หยังนอครับอ้ายบักพร้าวน้ำหอมเฮานี่
จักสิว่าพันธุ์หยังแหน่สั่งมา
โอ้บ่จักซื้อพันธุ์เนาะครับเนาะ
ครับ
บ่เป็นหยังครับอ้ายบ่จักซื้อพันธุ์ก็บ่ได้เพิ่นเป็นหน่วยเฮากิน
แม่น
<laughs>
<chuckles>
พันธุ์หยังก็สร้างล่ะว่าได้เป็นหน่วยมาได้กินเบิดขายได้เบิดเนาะครับเนาะ
ว่าแต่เป็นหน่วยก็สิ ครับ
ครับ ข่านี่มันมันพันธุ์หยังนอครับอ้ายซื้อซื้อพันธุ์เพิ่น
แก้ว
ข่าแดงใหญ่เฮานี่
ข่าแดงใหญ่เรานี่ล่ะ
เป็นข่าเกษตรแม่นบ่
แม่น เอามาแต่กันทรลักษ์
โอ้ อัน
เอามาก็มาขยายออก
อืมเอามาแต่กันทะลัก โอ้มาแต่ไกลตัวครับนี่
มาแต่ไกลอยู่
ผมว่ามันเอาพันธุ์น้ำหมู่นี่บ่แม่นที่ซั่น
พันธุ์นี่มันมาแต่ไกล จั่งว่าหกบ่พันธุ์มาแต่ไกล
โอ้ ครับครับ
<chuckles>
อันปกติแล้วข่านี่หน้าฝนนี่เพิ่นจะเป็นแนวนี่บ่ครับอ้าย
แม่นใบแนวนี้ล่ะ
โอ้
ใบแนวนี้ล่ะหน้าฝน
หน้าฝนจะเป็นแนวนี้แต่ว่าหน้าแล้งนี่บ่เป็นหยังแม่นบ่ครับ
เป็นแนวนี้ หน้าแล้งนี่สิบ่เป็นหยัง
สีเขียวแบบว่าสดใสกว่านี้เนาะ
เขียวขึ้นมา แตกหน่อขึ้นมานี่
ครับ
บ่ทันได้ใส่หยังอยู่
อืม
หน้าแล้งแล้วก็ใส่ปุ๋ยบัดนี้
ครับโอ้ตอนนี้มันหน้าฝนคือว่าเนาะครับแม่เนาะอ้ายเนาะเพราะว่า
รดน้ำ หน้าฝนฝนมันหึมแห้ง
หน้าฝน มันก็เป็นแนวนี้ละหญ้าก็หลายแน่อีกจักหน่อยพุ่นนะครับขาดฝนนี่ประมาณจักสองเดือนสามเดือนข้างหน้านี่จะเป็นตะเบิงกว่านี้ดอกครับ
แม่น
อยู่ในสวนนี่โอ้อ้ายเพิ่นขึ้นระบบน้ำอย่างดีนะครับเด้อ ถังน้ำ เป็น เป็นแนวไหนครับอ้ายระบบน้ำนี่เป็นน้ำจากหนองสาเฮาหรือว่าอ่าน้ำบาดาล
น้ำจากบาดาลซัมเมอร์
อ
โซลาร์เซลืล์
ม ครับเพิ่นติดแผงโซลาร์เซลล์
วางระบบสปริงเกอร์
ครับโอ้ในสวนนี่เพิ่นเฮ็ดอย่างดีเด้อพี่น้อง หน้าแล้งนี่เพิ่นหน้าแล้งนี่เฮาให้น้ำจากกันระบบนี่บ่ครับอ้ายนี่หัวสปริงเกอร์เนาะครับเนาะ
ครับ ครับ
เฮาวางมีจุดเลยบ่ครับ
แม่นเป็นจุดเป็นจุดประมาณสี่ห้าเมตร้
โอ
สี่ห้าเมตรเฮาก็
โอ้อ้ายเราเฮ็ดดีนะครับ
ก็วางอีก
ครับเดี๋ยวนำไปเบิ่งน้ำเพิ่นครับ เพิ่นกำลังพาเบิ่งสวน เนื้อที่ทั้งเบิดจักไรครับอ้ายอยู่นี่เทิงหน้าเทิงหยังเดียว
ยี่สิบยี่สิบสี่ไร่
โอ้ดินเพิ่นหลายเติบเลยครับนี่ยี่สิบสี่ไร่
ครับยี่สิบสี่ไร่ ยี่สิบสี่เกือบยี่สิบห้า
ยี่สิบสี่ไร่นี่พื้นที่นี่ใส่ของอยู่ของกินมีแต่ของมีแต่มูลค่าเด้อครับเด้อ จนยางแทบสิบ่ได้เลย เหลือนิดเดียวนั่นล่ะพอได้ได้ล้มทางยางนี่ล่ะ นอกจากเพิ่นใส่เต็มเบิดครับ นอกบอกข้าวเพิ่นก็เอาเฟืองใส่เด้อพี่น้องเด้อเป็นปุ๋ยอย่างดีเด้อนี่ จักหน่อยนี่เฟืองก็สิ เปื่อยลงเป็นปุ๋ยอินทรีย์อย่างดีเลย โอ้เท่านี้คือกอใหญ่แต่ครับไอ้ขอเบิ่งแหน่เท่านี้
อ้าวถ้ามี มันเป็นจั่งงามบ่เท่ากันปานใดมัน
ครับ เอาตอนปลูกนี่เฮาเฮ็ดจังไดครับอ้ายนี่ตอนปลูกเข้าใส่ขุดหลุมจังได
ขุดธรรมดา พอบ่ล้มนะ
อืม โอ้เอาบ่เลิกเนาะ
แม่นพอ
ข้างล่างนี่เฮาจะเจ้าจะห้องหยังนำอยู่บ่ครับ
บ่บ่บ่ได้ฮ้อง
นึกว่าเป็นห้องให้ปุ๋ยให้ขี้งัวขี้หยังนำบ่ได้ห้องเนาะ
บ่ปกแต่เฟืองติล่ะ
โอ้ ปลูกนี่เฮาใส่หลุมนึงนี่เฮาใส่จักต้นครับอ้าย
ใส่สองต้น
ใส่สองต้น
แม่นใส่สองต้น
โอ้ยใส่แค่ใส่สองต้นเนาะครับเนาะ
ใส่สองต้น
แตกออกมาในวันสิเป็นสี่สิบห้าสิบแล้วบ่ครับเนี่ย
กำลัง
เนาะ
แทงหน่อเลยมัน
หนอมันน้อยไหมครับหนอกำลังออกมา ห้าสิบเนี่ยย่านได้อีดอกพี่น้อง บ่ได้นับให้เบิ่งเด้อ
<laughs> บ่นับเนาะ
บ่ทนนับอ้ายนะลงนะว่าบ่ทนนับว่าซั่น มานับเบิ่งโลดพี่น้องเขามาเบิ่งเด้อ ค่าใหญ่เพิ่นนี่นี่นี่บริเวณของเพิ่นนี่ยี่สิบกว่าไร่พุ่นเทิงหน้าเขา เขาก็งามงาม เอาปุ๋ยยังไงใส่หน้าคืองามแท้
โอ้ใส่ยูเรียอย่างเดียว
อืมใส่แต่ยูเรียเอา
ก็สีด อี เอ็ม นะ
โอ้อ้ายเพิ่นยังใส่จุลินทรีย์
อีเอ็ม
อี เอ็ม เนาะ
ไถกบเฟือง
ไถกบโอ้แต่ข้าวไถกบเฟื่องไว้
แม่นสีเตไถกบเฟือง
โอ้แนวนั้น
สีแล้วก็ไถกบเฟือง
สีดจุลินทรีย์ อี เอ็ม ใส่ต่อเฟื่องแล้วเพิ่นก็ไถกบ เป็นหน้าวานบ่อ้ายหรือเป็นเป็นหน้าดำครับ
หน้าวานครับ
โอ้หน้าวานขนาดหน้าวานก็ยังงามเด้อพี่น้องเด้อ
ดำบ่ไหว <laughs> ดำบ่ไหวแล้ว
อ้ายเพิ่นว่าดำบ่ไหวว่าซั่น ปวดเอวนะเดี๋ยวเนาะครับเนาะดำหน้าสมัยซุมื้อนี่กลมๆเงยๆครับ
โอ้ ยอมแล้ว ยอมแล้วละบัดคันคันดำนี่ย้านบ่ได้กินอยู่
บ่คือแต่ บางยี่สิบกว่าปีขึ้นหลังนี่คือสิพอไหวอยู่ครับอ้ายเนาะ
โอ้ แม่น
แต่เดี๋ยวนี้บ่ไหวแล้วครับส่วนมากจะเป็นหน้าหน้าวานนะครับทั้งอื่นคือจะวานอยู่ครับพี่น้องเนาะ เพราะว่าทั้งผมนี่อยู่เขตอุบลนี่มีแต่เป็นหน้าวานเบิดแล้วครับเป็นหน้าท่านสมัยไปแล้ว ตรงนี้อ้ายเพิ่นก็ปลูกไม้
พะยุง
เศรษฐกิจเด้อครับเด้อไว้นี่ไม้ยุ่งแม่นบ่อ้ายนี่
แม่น ไม้ยุง
ไม้ยุ่งไม้ยุ่งก็มีตามคันหน้าอันนี้ไม้หยังครับอ้ายนี่
ตัวนี้ ไม้หั่งตัวนี้
โอ้ไม้หั่งไม้หั่งนี่ภาษาไทยเพิ่นเอิ้นไม้รังนั่นบ่แม่นบ่
โอ้หั่ง แม่น แม่น
น่าสิแม่นนี่เนาะ
แม่น
ไม้หั่งไม้หั่งนี่ผมว่าหาอึดได้ได้ซุมื้อนี่ บ่ค่อยอย่างมีได้น้ำโขงน้ำปลาเพราะนี่ตระกูลเดียวกับพวกกันไม้จิกบ่ครับนี่เนาะเป็นเนื้อไม้คล้ายๆกัน
แม่น ไม้หั่ง
พวกนี่มันจะมีพวกหั่งพวก
มันสิอยู่อยู่เทิงอยู่เทิงภูเป็นพะลานสิมีหลายไม้หั่ง
อืม อันนี้ยางหน้าแม่นบ่ครับนี่ยางหน้าโอ้ต้นนี่สูงเติบแล้วครับสามเมตรสี่เมตรจักปีแล้วครับอ้ายนี่
แม่นนี่ นี่ยางนา หน่อยมันสิสองสามปีนี่
สองสามปีเดียวเขาบ่ได้เอาเสื้อเฮ็ดมาใส่บ่
บ่บ่ทันได้ใส่อยู่
โอ้หามาใส่ได้เด้อ
ครับ
อ่าเพิ่นว่า บ่ให้เกินห้าปีคันห้าปีไปแล้วเพิ่นบ่แนะนำให้ใส่ว่าซั่นยางหน้านี่หาเสื้อมาใส่ได้ครับอ้าย
เนาะ <laughs>
เพื่อมันได้กินเห็ดนำเพิ่น
เนาะ
ครับ
ใส่เสื้อเฮ็ดละโงก
ตัวนี้ก็ต้นพะยุงเพิ่น ครับโอ้ให้ตอนซ่อนครับหน้าเขาก็งาม งามงามพี่น้องไว้เขาเพิ่นสับลาบอยู่ผมว่ามันเพิ่นว่างระดับน้ำไว้เพิ่นได้เขาเพิ่นนี่ เที่ยงเจ้าก่อแห้งเนี่ยมันทางไหนก็ได้เสมอ ว่ามันจับว่างไว้ มีแต่ยางหน้าเพิ่นมีแต่ยางหน้ามีแต่พะยุงครับ แล้วก็ไม้รั่ง ไม้หั่งเฮานี่ล่ะครับ
หั่ง <laughs>
<laughs>
ไม้หั่ง
อันนี้ยายครับอ้ายมาแกมเขาอยู่นี่
นั่นกบคอ
กบข้อเอามาปลูกบ่โอ้
แม่น แม่น ปลูกไว้
พอได้กินตำสมมะข้ออยู่ได้ครับเนี่ย
พอได้กิน <laughs> ปลูกไว้ลูก
เคยกินนี่แล้วครับเนาะ
ปลูกไว้ลูก
มะข้อนี่เป็นยาระบายเด้
ลูกหลานเบิ่งว่า
โอ้
ต่อไปก็สิบ่ค่อยมีนะ
แบบว่าเขาปลูกมาให้ลูกหลานเบิ่งเนาะพ่อเนาะเพราะว่าจักหน่อยนี่บ่มีได้กกใหม่ม่วนนี่
แม่น บัก
ผมมานี่สิเบิดไปแล้วบักข้อนี่ถามเบิ่งเด็กๆเด็กน้อยนี่บ่จักเลยครับบักข้อ
ถิ่มเบิด
มันสิจักแต่ ลำไยบักล่องกองล่องอิหยังไปซั่นละบาดนี่ ต้นนี้ก็ต้นไม้ห้างเพิ่นเขาซื้อมาว่าไอ้ต้น
แม่น
ต้นต้นลังนี่
ครับซื้อมา
โอ้
ซื้อมาพร้อมกันนั่นมัน
ครับแต่ว่าใส่เสื้อเฮ็ดนี่ก็เป็นตาเกิดอยู่เด้เพราะว่าเพิ่นว่าไม้จิกไม้รังพวกอันไม้ยางหน้าพวกไม้สาดยางเหียงยางยางเฮานี่เพิ่นว่าตระกูลเดียวกันอยู่เพิ่นว่าเออเกิดเฮ็ดคือกัน
ก็ไม่มุ่น เห็นขึ้นไปทั้งคู่มันเป็นไม้หั่งมันก็เกิดเห็ดละโงกหน้าเลยซื้อมาปลูก
ครับ ครับ
เกมกันไปเบิ่งมาแซมกันไปเบิ่ง
แต่ผมได้ยินมาเด้ออ้ายเด้อเพิ่นว่ายางหน้านี่คันอายุเจ็ดปีขึ้นนี่แม่นบ่ใส่เสื้อเฮ็ดก็เกิดเพิ่นว่า
หา ก็เกิดเห็ดเนาะ
ครับเพราะว่าเพิ่นว่าอันโดยธรรมชาติแล้วอยู่ป่าไผสิเอาเหือเสื้อไปให้มันเพิ่นว่ามันก็ยังเกิดเพิ่นว่า
เกิดเองมันเนาะ
<laughs> ผมก็ยังคิดว่าอยู่โอ้มันแม่นอยู่บ่ผมว่าคันแม่นเพิ่นคือจะใส่เสื้อว่าซั่นใส่เสื้อแล้วเพิ่นแบบว่าเพิ่นใส่แบบว่า
เห็นเป็นไว้บ่เนาะให้มันให้มันมีเห็ดไว้บ่บ่จังใจเสีย
กระตุ้นให้มันออกไว้เพิ่นว่าครับ ครับปีสองปีมันก็จะเกิดแล้วเพิ่นว่า
อืม
ครับอู้ทั้งผีคือโพดแต่อ้ายคาคนมีค่าเด้นี่อ้ายนะโลกนี่เพิ่นคนมีค่าเด้อเอาตอนนี้เฮ็ดจังไดอ้ายค่าเฮานี่ได้ขายอยู่บ่ครับ
ก็ได้ขายอยู่ครับว่าแต่มีหนอหนอก็ซับนี่ไปเรื่อยๆวันเสาร์
อืม โอ้ บ่โอ้วันเสาร์เนาะครับเนาะไปตามตลาดนัดแม่นบ่โอ้ใหญ่เพิ่นจะเอาไปเนาะครับเนาะ
ครับตลาด ครับ วันเสาร์มันก็ไป
ครับงั้นผู้ใดล่ะมาขุดอ้ายว่ามาขุดให้เพิ่น
เล่าแล้วมาขุดเอง
อ๋อใหญ่เพิ่นมาขุดเองขายเองโอ้
<laughs> แม่บ้านแม่บ้าน แม่บ้านมาเอาเองเลย
บ่ เงินก็เราเอาเองแม่นบ่
แม่น
<laughs>
<laughs>
ธรรมดาแล้วครับเนาะเราเฮ็ดเนาะ
แม่น
ตอนซ่อนครับพี่น้องเดี๋ยวช่วงหน้าเรื่องเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้พี่น้องเขาเบิ่งใหม่ดอกครับอ่าผู้ใดสนใจค่านี่อยากได้ไปเฮ็ดแนวเฮ็ดหยังนี่อ้ายก็ขายอยู่แม่นบ่ครับอยู่นี่
แม่น ขายคือกันครับ
ค่าแดงใหญ่นี่เฮาเฮ็ดจังไดครับอ้ายการขายนี่ขายให้เพิ่นเหมาจังไดครับ
ครับ ก็แล้วแต่ครับมันเว้ากันเดี๋ยวกอเป็นกอเป็นหยังก็ได้จังซี่นะ
โอ้เอาเป็นกอก็ได้
หรือสิเอาเป็น แม่นเป็นหลุมก็ได้จังซี่
ครับราคานี่คือว่ามาคุยกันได้เนาะครับเนาะ
แม่น
เพราะว่าอ้ายเพิ่นนี่ค่าอยู่นี่หลายประมาณจักจักกอครับอ้ายได้นับบ่
โอ้ปลูกพันกว่ากออยู่เดะ
พันกว่ากอ
ครับ
อืม
ก็ขายไปแน่ครับ
พันกว่ากอ อันยกตัวอย่างหน่อยกอกอนี่สมมุติว่าเฮาขายนี่ขายหลายปานใดครับนี่กอนี่ล่ะ
ฮ้วย
ประมาณอยู่สี่สิบ ห้าสิบลำหรือร้อยลำพุ่นบ่นี่
มันประมาณตัวนั้นก็สามร้อย สี่ร้อยแล้วแต่กอน้อยกอใหญ่จังซี้ครับ
กอหนึ่งสามร้อยบ่ครับนี่
ครับ
โอ้กอหนึ่งสามร้อย
คือปีแล้วมาขายสามร้อยนี่ล่ะ
ขายสามร้อยเนาะ
ครับเพิ่นก็
โอ้พันกอนี่คูณหารมึงเอาเด้อพี่น้องเอ้ยผมก็ตีมูลค่าบ่ได้คือสิหลายเติบอยู่ <laughs> เบิ่งให้ผมซูมเบิ่งเด้อพี่ในอ้ายคืองามคักแท้แม่นบ่เด้อครับพี่น้องเป็นค่าเพิ่นพุ่นคนมีค่า ข่าเพิ่นหลายแห้งอ้ายณรงค์คนมีข่าครับข่าแดงใหญ่ข่าเกษตรเฮานี่ครับ ใครสนใจเด้อ หรือว่าพี่น้องเฮามาตลาดนัดมื้อวันเสาร์ก็ แวะมาอุดหนุนเพิ่นได้เพิ่นขายจังไดครับใหญ่เพิ่นเอาไปขาย
เพิ่นก็เฮ็ดเป็นไอ้ยี่สิบบาทบ่ เพิ่นก็เฮ็ดเป็นเหง้าเป็นเหง้าไปนะ
โอ้ โอ้ได้ยินเราว่าอยู่ว่าอันนอละสองบาทว่าซั่น
ครับ แม่น อ่า คันเป็นหน่อก็หน่อละสองบาทหน่ออ่อนนะ
ครับ อืม
คันขาย ไอ้
คันขายเป็นกอยกเหมากอนี่คือกอละสามร้อยเนาะครับเนาะ
เออแม่น
โอ้กอละสามร้อยนี่ถือว่าสุดคุ้มเลยครับพี่น้องเพราะว่ากอคาแต่ละกอนี่ใหญ่แห้งผมว่านี่สามกอถึงสี่กอนี่ว่ามันได้รถปิกอัพพุ่นเด้ครับนี่บ่นว่าผมเว้าโพดนี่มาเบิ่งเอาเลยครับ เอาหัน ขอเบอร์โทรในอยจักหน่อยอ้ายเพราะว่าคันหากว่า เอฟ ซี เฮาพี่น้องเฮาสนใจอยาก ได้ค่าค่าเพิ่นติดต่อมาหาอ้ายจังซี่นะ
อ๋อ เบอร์โทรบ่ครับ
ครับผม
ศูนย์แปดเก้าเก้าสี่
ศูนย์แปดเก้าเก้าสี่
เจ็ดหกศูนย์
เจ็ดหกศูนย์
สองหนึ่ง
สองหนึ่ง
ครับ
อ่าซื้อจังไดเนาะครับณรงค์เนาะ
ณรงค์ครับ ครับ
ณรงค์
ครับ
หรือ ที่ฮู้จักกันนี่พ่อหยังครับบัดนี้
พ่อดวน
พ่อดวนบัดอาจารย์เนาะครับเนาะ
ครับแม่น
อืมเอาสุดท้ายมื้อนี้เนาะครับเนาะ
ครับ
อ่าขอขอบพระคุณอ้ายณรงค์หลายๆครับที่พายางมาเบิงมาส้มสวนเพิ่น ให้หน้าสวนผสมเพิ่นครับมื้อนี้ เอาคลิปนี้ผมลุงสอนคนนอนนาพร้อมอ้ายณรงค์ขอลาพี่ลาน้องไปก่อนคลิปหน้าพ้อกันใหม่คลิปนี้สวัสดีคร
ครัับ
บ
สวัสดีครับ